ช่วงนี้มาติดตามอีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจนะคะนั่นก็คือการเลิกรากันของคู่รักวุ้นเส้นชาคริตค่ะแต่ว่างานนี้นะคะสาวเมย์
ค่ะ
พิชญ์นาฎเพื่อนซี้ของสาววุ้นเส้นเนี่ยเขาก็ออกมาบอกว่าคือไม่ว่าทั้งคู่เนี่ยจะเลิกรากันด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่เธอก็จะขอเป็นกำลังใจให้กับวุ้นเส้นตลอดไปค่ะ
อืม ค่ะ
หลังจากที่มีกระแสข่าวการจดทะเบียนหย่าของคู่รักวุ้นเส้นชาคริตก็ยังคงไม่ได้รับการชี้แจงถึงปัญหาต่างๆที่ทำให้ทั้งคู่ตัดสินใจยุติความสัมพันธ์จากฝ่ายใดล่าสุดสื่อมวลชนได้โอกาสพบกับหนึ่งในเพื่อนสนิทของฝ่ายหญิงอย่างเมย์ พิชญ์นาฎและได้มีโอกาสซักถามถึงเรื่องราวความรักของเพื่อนสาวว่าเป็นอย่างไรโดยสาวเมย์เผยว่าขณะนี้ความรู้สึกของวุ้นเส้นยังคงปกติแม้จะรับรู้ได้ถึงความเหงาของเพื่อนสาวบ้างก็ตามแต่เธอก็เชื่อว่าวุ้นเส้นจะผ่านทุกอย่างไปได้ซึ่งไม่ว่าอย่างไรเธอก็จะขอให้กำลังใจเพื่อนคนนี้อย่างแน่นอนทั้งนี้สาเหตุต่างๆที่ทำให้ความรักของสาววุ้นเส้นกับอดีตสามีต้องยุติลงเธอไม่ขอแสดงความคิดเห็นใดๆค่ะ
เมย์ว่าเขาก็น่าจะเข้มแข็งอ่ะวุ้นวุ้นเป็นคนที่จัดการกับตัวเองได้ดีอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีเหงา อาจจะเหงาจะชอบชอบไลน์ถามว่าอยู่ไหน เพราะว่าถ้าเกิดวันไหนไม่อยู่คอนโดมันจะใกล้เขาเขาก็จะแบบพุ่งมากินข้าวด้วยอะไรอย่างเงี้ยเมย์ก็เมย์ก็รู้จักทุกคนน่ะแต่ว่าเพื่อนเมย์ก็คือวุ้นเส้นนะคะ
อืมจริงๆแล้วนะคะเพื่อนเนี่ยแหละเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดในยามที่เรารู้สึกท้อแท้หรือว่าเราเหงาเนี่ยหันไปไม่เจอใครก็ยังมีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็เพื่อนนี่แหละที่ไม่มีวันจะทิ้งเราไปไหนยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับวุ้นเส้นแล้วก็ชาคริตทั้งคู่เลยละกัน
ค่ะ
ช่วงนี้